ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ วันนี้หนูชื่อเวเซียครับ วันนี้หนูและเพื่อนๆจะมานำเสนอเรื่องช้างครับส่งยาเธอได้อยู่ครับ
ภาษาอังกฤษล่ะครับ
Good afternoon, everyone. I am Wei Xuan. Welcome. Today we are going to show I put it about elephant. Enjoy. Thank you.
แล้วหนูพูดอะไรบ้างลูก
แล้ว
ช้างกินอ้อยหรือเปล่า
ฉันกินอ้อย
ภาษาอังกฤษนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ วันนี้หนูชื่อเหวยเซียน วันนี้หนูและเพื่อนๆจะมานำเสนอเรื่องช้างครับเชียงยักษ์เชียงไรเหรอครับ
ภาษาจีนได้ไหม
ไม่ได้
ภาษาอังกฤษล่ะครับ
ได้
ภาษาอังกฤษนะ
ไม่อะไรนะว่า